ออกบิ๊กไบค์รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับเดอร์ครับผมวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนนั้นมารู้จักกับศูนย์ Lambretta ที่ต้องบอกว่าอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับที่นี่ครับถือว่าเป็นที่ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าจะมีในเรื่องของการลองรถทดสอบรถรวมถึงจะมีในเรื่องของโชว์รูมแล้วก็จะมีในส่วนของ service ด้วยนะครับที่นี่คือพลาซ่าลากูนครับกับ Lambretta ที่นี่เขาชื่อว่า Lambretta AllRide ลาดพร้าววังหินนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนั้นไปรับชมกันว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรดีๆกันบ้างนะครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับและนี่นะครับก็คือภายในของโชว์รูม Lambretta AllRide ลาดพร้าวนะครับซึ่งต้องบอกว่าอยู่ใจกลางเมืองครับโดยเฉพาะมีในเรื่องของรถ Lambretta เนี่ยให้เราได้เลือกซื้อหรือว่าเลือกชมนะครับทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นตัวของ วี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วี สองร้อย Special หรือแม้กระทั่งตัวใหม่ล่าสุดอย่างเช่น เอ็กซ์ สามร้อย ซึ่งที่นี่เนี่ยมีรถให้ทดสอบมีให้ test เลยนะครับกับบรรยากาศที่ง่ายๆครับ test สบายๆนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนที่เป็นส่วนของการรับรองลูกค้าก่อนซึ่งอยู่ข้างบนครับเป็นยังไงไปชมกันเลยครับตรงนี้ครับเป็นโซนชั้นสองนะครับซึ่งอยู่ด้านบนของโชว์รูมนะครับเป็นโซนที่เรียกว่าเป็นโซนพักรับรองสำหรับลูกค้าที่ทำการ service รถหรือว่ามาซื้อรถนะฮะจะมีเป็น indoor ตรงนี้ก็คือบริเวณของที่เป็นห้องแอร์แล้วก็บริเวณ outdoor ที่เป็น terrace นะครับมีโซนสูบบุหรี่รวมถึงมีพวกกาแฟโอวัลตินให้รับประทานกันด้วยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไปรับชมในโซนของ service กันต่อครับว่า Lambretta AllRide ลาดพร้าวนั้นจะเป็นอย่างไรไปชมกันต่อเลยครับตอนนี้นะครับเราดูในโซนของโชว์รูมเสร็จแล้วนะครับแล้วก็โซนของอาคารรับรองชั้นสองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังมีอีกโซนหนึ่งครับซึ่งหลายๆคนถ้าเกิดว่ามองจากด้านหน้ามานะครับผ่านพลาซ่าลากูนมาแล้วจะไม่ทราบว่าที่ Lambretta AllRide ลาดพร้าวนั้นมีในโซนที่เรียกว่าเป็นโซน service ด้วยนะครับซึ่งโซน service ครับอยู่บริเวณด้านหลังนี่เองนี่เลยครับ เอาล่ะ มาเจอกับน้องเซลครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่จอนครับผมผมเซลบูมครับพี่
ครับ เซลบูมนะครับบูมอยู่ที่นี่
ครับผม อยู่ประจำที่นี่ครับอ่า
อืม ที่นี่จริงๆแล้วมีชื่อเรียกว่าอะไร
เอ่อ Lambretta AllRide สาขาลาดพร้าววังหินครับ
โอ้โห ชื่อเต็มเลยนะ
ใช่ครับผม
คือต้องบอกว่าทำเลดีมาก เพราะว่าตรงนี้คือใจกลางเมือง
ใช่ครับใจกลางเมืองครับ
แล้วเปิดมานานหรือยัง
เปิดมาได้ตอนนี้ประมาณเข้าเดือนที่สามครับผม
อ๋อ สามเดือนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ผลตอบรับของคนที่ชอบ Lambretta
ดีมากครับ
กับการมาที่นี่ดีมากเลยเหรอ
ดีมากดีมากเพราะว่าศูนย์เนี้ยเนี่ยตั้งใจเปิดเพราะว่าลูกค้าเลย
อืม
ลูกค้าออกไปที่ลาดพร้าวค่อนข้างเยอะมากอ่าเราก็เลยแบบเอ้ยมาเปิด
อืม
service ที่นี่ดีกว่าเพราะว่าลูกค้าอยู่แถวนี้เยอะไม่อยากให้ออกไปไกล
อืม อืม คือจริงๆแล้วทาง Lambretta AllRide เองก็มีสาขารามคำแหงด้วย
มีร้านด้วยครับผม
อ่าแต่ว่ามาที่นี่นี่ก็คือเป็นแบบใจกลางเมืองเลยว่างั้นดีกว่า
ใจกลางเมืองใช่ครับใช่
งั้นพี่ถามนิดนึงบูมครับ เห็นบอกว่าช่วงเวลานี้เนี่ย ช่วงของเวลาของโปรโมชั่น Motor Expo เนี่ย
ครับผม
Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย ขายดีมากเลยเหรอ
ตอนนี้ต้องบอกว่ายอดจองตอนนี้เนี่ยทะลุไป สองพัน คันแล้วนะครับ
ฮะ สองพัน คันแล้วเหรอ
ครับผมทั่วประเทศ
โอ้ แม่เจ้า ถือว่าไปได้ดีนะ
ดีมากครับได้
แล้วแล้วที่เห็นแบบเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย คือมากันเป็นร้อยๆคนเลย
ลูกค้ามา test ตอนนี้ที่ลาดพร้าวเยอะมากครับ
อืมอืม
ใช่
เยอะมากนะครับ แต่อันนั้นคือเรื่องของการ test ผมจะพูดถึงในเรื่องของการบริการหลังการขายหน่อยละกัน เพราะว่าที่นี่คือมีโซน service ด้วย
สวิตด้วยขายด้วยครับผม
อ่า อย่างการ service เนี่ย กรณีที่รถลูกค้ามีปัญหามา เป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็ถ้ารถลูกค้ามีปัญหาก็สามารถมาเข้าสวิตได้ที่นี่ได้เลยเราก็จะมีช่างที่ผ่านการอบรมดูแลเองนะครับผม
อืม อืม อืมอือฮึ อย่างคันที่เราเห็นตรงนี้ก็คือรถที่น่าจะมีปัญหาเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุมา
ถูกต้องครับ
ก็สามารถเข้าโชว์รูมเราได้
เข้ามาทำเคลมทำเรื่องประกันอะไรได้เช็คราคาอะไรได้เบิกได้เลย
โอ้ โอเค ถึงแม้ว่าจะเป็นศูนย์เล็กๆ สไตล์ของ Pop Up นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่ามีครบหมดเลยว่างั้นดีกว่า
ใช่ครับ
นะ เอาอย่างนี้หลังจากที่เราดูในเรื่องของโชว์รูมแล้ว ดูในเรื่องของ service แล้ว พักผ่อนพอแล้ว แล้วการลองรถที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าตอนนี้ลูกค้าเนี่ยอยากจะลองรถในส่วนของ วี สองร้อย นะครับเอ็กซ์
อืม
สามร้อย สามารถเข้ามาติดต่อในโชว์รูมได้เลย
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าจะลองรถเนี่ยก็ไม่ยากนะครับก็อยากลองลองได้เลยเดี๋ยวพาลองนะครับผม
ครับ อืม อย่างตอนนี้ที่เราอยู่ข้างๆนี่ก็คือเจ้า Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย สีเทา
ครับผม
คันนี้คือคันที่บอกว่าเอาไว้ลองเลย
เอาไว้ลองโดยเฉพาะเลยครับผม
แล้วแล้วในเรื่องของการขอบเขตของการเดินทางการลองรถคันนี้เนี่ยยังไงบ้างครับ
ก็พื้นที่ที่ลองเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในโครงการพลาซ่าลากูนครับสามารถลองได้รอบ
อืม ครับผม
Max Value ครับพี่กี่รอบก็ได้
อ่า
ให้กี่รอบก็ได้
ขี่ให้พอใจเลย
เอาให้พอใจครับผม
โอเค แต่เพียงแต่ว่าขอจำกัดพื้นที่บริเวณนี้ก็พอแล้ว
ใช่ครับ
เผื่อว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับ อ่ะ โอเค ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ อย่างที่บอกครับว่าที่นี่อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ สำหรับเรื่องของ Lambretta AllRide ลาดพร้าว เดี๋ยวผมขออนุญาตลองรถให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าการขี่ Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย ที่นี่เนี่ยจะมีอะไรบ้าง ขอบคุณเซลบูมากๆนะครับ ขอบคุณครับครับผม
ครับพี่ขอบคุณครับพี่จอขอบคุณครับ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep Chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody is
โอเค เรียบร้อยนะครับ กับเรื่องของการทดสอบ Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย รอบๆ พลาซ่าลากูนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพื้นที่ก็โอเคนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทดสอบนะครับ เพราะว่าเราจะได้ใช้ในพื้นที่รอบๆ Max Value นะครับ กี่รอบก็ได้ เพราะว่าที่นี่ไม่ได้ห้ามอะไรนะครับ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะมาลองก็รีบๆมาลองซะ เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของคิวลองนั้นยาวพอสมควรนะครับ แต่ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกครับก็คือเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นของ Lambretta นะครับ โดยเฉพาะที่ AllRide นั้นจะมีนะครับถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของของแถมมากกว่า สิบ รายการ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวหมวกกันน็อกที่เป็น Limited Edition ด้วยนะครับ รวมถึงส่วนลด ห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งในขณะนี้คนจองเยอะมากมายแล้วนะครับ และแน่นอนนะครับ การจองครับสามารถที่จะจองที่ Lambretta AllRide นะครับทั้ง สี่ สาขาได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นที่รามคำแหง แจ้งวัฒนะ ลาดพร้าววังหิน หรือแม้กระทั่งที่วัชรพล ทั้ง สี่ สาขาก็มีเงื่อนไขเหมือนกันหมดนะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจรีบๆไปจองซะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจองช้าก็ได้รถช้าด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปลอง Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย ต่อครับว่ามันจะดีจริงหรือเปล่านะครับ โอกาสหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรติดตามชมครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.